Tasty Journey วัฒนธรรมยั่วน้ำลาย ทั้งคุณเอมิเนเจ้าของร้านและเอดานะคะ ต่างก็เห็นตรงกันว่า ถ้าหากจะพูดถึงขนมปังแบบตุรกีที่เป็นที่นิยมมากที่สุด ก็เห็นจะต้องยกให้ขนมปังดั้งเดิมที่มีชื่อว่าซิมิตค่ะ เพราะว่าขนมปังโรยงาขดเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้แทบทุกที่ มีขายตลอดทั้งวัน มีขายทั้งในร้านเบเกอรี่แบบนี้ แล้วก็ตามร้านรถเข็นต่างๆ ตามแหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ อาหารจานด่วนเมนูนี้นะคะ คือการนำเนื้อย่าง หรือว่าเคบับที่ชาวตุรกีโปรดปราน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อวัวบด หรือว่าเนื้อแกะนะคะ เอามาวางบนขนมปังแบนๆ ใส่ผักสลัด ใส่ผงเครื่องปรุง ผงเครื่องเทศ แล้วก็ห่อม้วนให้ออกมาเป็นแท่งยาวๆค่ะ และนี่นะคะก็คือที่มาของการเรียกเมนูนี้ว่าดูรุม ซึ่งในภาษาตุรกีแปลว่าม้วนค่ะ ส่วนเครื่องเคียงนะคะ ร้านอื่นอาจจะเสิร์ฟกับมันฝรั่งทอด แต่ว่าที่ร้านนี้เขามีจุดขายเป็นพริกแดงย่างหอมๆค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องดื่มตำรับตุรกีที่เรียกว่าไอแรนค่ะ
ขนมบลัคคาวาหน้าตาเป็นงี้ หน้าตาเป็นเหมือนพาย เป็นชั้นๆแป้งเยอะๆเป็นหลายสิบชั้นนะคะ แล้วก็จะฉ่ำด้วยน้ำหวานน้ำผึ้ง และจะมีถั่วบดเป็นพวกพิสตาชิโอ ถั่วเขียวๆ